สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อย
ขอบคุณมากครับ
ท่านผู้ชมครับมีความสุขทุกวันเชื่อเถอะครับว่าอาหารไทยยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก
จริงครับ
ถูกต้อง
อาหารไทยมีทุกรสเลย
ถูกต้อง
เปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ดทุกอย่างรวมอยู่ไว้ในประเทศไทยอย่าทำให้มันต้องเปลี่ยนแปลงไปต้องหารสชาติที่มันสุดยอดเหมือนครัวคุณต๋อยฮะ
ขอบคุณมากครับ
ผมว่าจริงๆแล้วทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่วัตถุดิบที่คุณผู้ชมเลือก
ครับ
ผมว่าถ้าเราเลือกวัตถุดิบที่ถูกต้องเลือกวัตถุดิบที่ดีโอ้โห
อ่า ของฟรีของถูกไม่เคยที่จะมีของดีที่สุด
อร่อยครับ
อืม
อืม
เลือกวัตถุดิบดีแล้วเอาสูตรที่ดีจากที่นี่ไป และรับรองว่าสุดยอดจริงๆ
ครับ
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 ถ้าอาจารย์เห็นด้วยไหมครับในเรื่องนี้
เห็นด้วยครับผม
อ่ะ
ครับผม
วันนี้ก็มีจดหมายมาสวัสดีครับคุณคุณพิธีกรทั้งสี่ท่าน
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันก่อนผมไปงานแต่งเพื่อน
อืม
โอ้ยินดีด้วยครับ
เพื่อนนะฮะอืม
แต่งเพื่อนครับผมผมเรียกคู่นี้ว่า
อืม
ครับ
ไอ้บ้ากับไอ้บอ
เอา
อ๋อทำไมไปเรียกเพื่อนอย่างนั้นล่ะ
ทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวมันโดนแขกมอมจนแบบมึนหมดอะครับพอ
ทำไมอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
พิธีกร เชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวขึ้นเวที
อืม
ครับ
เพื่อกล่าวขอบคุณแขก
อืม
อืม
เจ้าบ่าวขึ้นไปก็แอ๋ขึ้นไป
เออเออเออ
แล้วก็กล่าวขอบคุณแขกเป็นกลอน
อ่
โอ้
โอ้โห
า
เฮ้ย
ในวันนี้ดีใจจะได้เมีย
อ่
โอ้
อ๋
า
ย
อ
อ่ะ
หลังจากเรา
เออ
ได้เสียกันหลายหน
เออ
เฮ้ย
ในวันนี้
อืม
จะมีเมียเป็นตัวตน
โอ้
อันนี้อันนี้เล่าพูดเล่าพูด
ย
ขอบใจแขกทุกคนที่มางาน
เอ
อ๋อ
อ
พูดจบเพื่อนเจ้าบ่าวก็เฮกันลั่นเลย
ตายแล้วแล้วเจ้า
โหเป็นเป็นผมเป็นผู้หญิง
ตบมือกันเกลียวเลยเจ้าสาวรู้สึกน่า
สาวอ่ะ
โกรธเด้เออ
เสียมาก
อืม
ก็เลยกล่าวเป็นกลอนคือบอกว่าเออ อีฉันก็อยากจะพูดเป็นกลอนเช่นกันค่ะ
อ่า
เออ
ในวันนี้
อืม
ดีใจจะได้ผัว
อ่า
อ๋อนี่ไงเนี่ยเริ่มเอาคืน
หลังจากฉันเสียตัวมาหลายหน
เนาะ
ในวันนี้จะมีผัวเป็นตัวตน
อ่า
เฮ้ย
ขอบใจผัวทุกคนที่มางาน
มันต้องอย่างนี้
โอ้โหตาย
มันเหมาะสมอยู่กันต้องไปฮันนีมูนถามมาหรือเปล่าว่าจะไปฮันนีมูนที่
เออ ใช่ จะไปฮันนีมูนที่ไหนที่มีรสชาติอาหารอร่อยๆแถวฉะเชิงเทรามีไหม
<laughs> ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรา
เดี๋ยว
อ่า
ออกจากงานให้ได้ก่อนเถอะวันนี้
ออกไปแล้วออกมาแล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะไปฉะเชิงเท
ออกไปแล้ว
เชิงเทรา
ราเนี่ยนะฮะผมบอกได้เลยว่าถ้าไปถึงแล้วไม่ไปกินร้านนี้ถือว่าผิด
ครับ ถือ ผิด เราไปเที่ยวฉะเชิงเทรานะครับกราบหลวงพ่อโสธรเป็นสิริมงคลเสร็จปุ๊บเราเดินทางต่อครับเป้าหมายครับร้านรวยเรือนแพจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
อืม
เราเริ่มต้นกันที่วัดหลวงพ่อโสธรนะครับคุณผู้ชมครับจากนั้นครับก็วิ่งไปทางค่ายศรีโสธรนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายครับวิ่งไปจนเจอซอยมรุพงษ์สองนะครับร้านนี้ครับจะอยู่ตรงข้ามกับซอยมรุพงษ์สองพอดีเป๊ะเลยครับ ร้านรวยเรือนแพนะครับมีเมนูมากมายครับทั้งหมูสะเต๊ะ กุ้งเผาไส้กรอกยัดไส้ไข่เค็ม
อืม
แกงป่าปลาเห็ดโคนนะครับแต่ถ้ามาร้านนี้นะฮะแล้วไม่กินปลากระพงทอดน้ำปลาถือว่าผิด
โอ้
ร้านนี้เปิดมากว่าสามสิบปีแล้วนะคุณผู้ชมครับเริ่มต้นจากพี่สาวคนโตครับเปิดร้านอาหารจากนั้นเนี่ยคุณรังสรรค์ก็คือน้องชายนะครับก็ได้แยกออกมาเปิดร้านของตัวเอง
อ๋
อืม
วิธีทำก็จะเป็นอย่างนี้เลยฮะเขาจะนำปลากระพงมานะฮะแล้วก็ขอดเกล็ดทั้งหมดเลยนะครับจากนั้นก็ผ่าซีกครับแล้วก็นำไปล้างเอาเลือดออกให้หมดเลยนะครับแล้วก็ตั้งกระทะครับใส่น้ำมันเยอะๆเลยนะฮะพอน้ำมันร้อนจัดๆนะครับก็ใส่ปลากระพงลงไปทอดเสียงมันจะซ่าจากนั้นก็จะออกเป็นสีเหลืองๆครับ
อ
อืม
จากนั้นก็นำปลาขึ้นมาพักไว้แล้วก็จัดไว้ในจานนะครับทีนี้มาดูน้ำราดครับ เขาจะตั้งกระทะนะครับแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปพอร้อนปั๊บเนี่ยเขาจะใส่น้ำปลานะครับตามด้วยน้ำสต๊อกแล้วก็น้ำตาลพอได้ที่ครับก็นำน้ำราดนะครับมาราดบนตัวปลาที่ตั้งพักไว้ก็เป็นอันเสร็จครับยกเสิร์ฟพร้อมกับยำมะม่วงครับ
อือหือ
เคล็ดลับเป็นอย่างนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ
อืม
ต้องล้างเลือดออกจากตัวปลาให้หมดนะฮะย้ำนะฮะ
ก่อนทอดก่อนทอด
ล้างเลือดออกจากตัวปลาให้หมดนะครับก่อนทอดไม่งั้นปลาเนี่ยจะมีสีดำ
ครับ
ใช่
ๆน้ำปลาที่ใช้เนี่ยนะครับเขาจะสั่งทำพิเศษจากเกาะกูดครับเป็นน้ำปลาแท้ๆครับจะให้รสที่ไม่เค็มมากแล้วก็มีกลิ่นหอม
อืม
อืม
ปลากระพงที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นปลาแบบแถวปากอ่าวนะเป็นปลาสองน้ำทั้งน้ำจืดน้ำเค็มเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนื้อเนี่ยเขาจะมีความแข็งแรงเนื้อจะแน่นมาก
อ่า อืม
ปลากระพงทอดน้ำปลานะฮะที่ร้านนี้นะฮะรวยเรือนแพนะครับขายอยู่สามร้อยแปดสิบถึงสี่ร้อยบาทแปรผันตามราคาของน้ำหนักตัวปลานะครับ
อืม
ครับ
ร้านรวยเรือนแพนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะคุณผู้ชมครับเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนกระทั่งถึงสี่ทุ่มแล้ววันนี้เจ้าของมาด้วยนะฮะโอ้โหยินดีต้อนรับครับ
นี่เลยครับนี่นั่งอยู่ตรงนี้เลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับนี่เจ้าของมาเองเลยเจ้าของมาเองเพราะอะไรรู้เปล่า
ฮะ
ทำไมครับ
อยากมารายการครัวคุณต๋อยมาก
แล้วอยากให้เรากินร้อนๆ
อืม
ไออยากให้เรากินร้อนๆหรือเปล่าไม่รู้แต่
อ่า
อ่า
อยากมามาก
อยาก
ครับ
เพราะว่าแบบว่าอยากจะดูว่ารายการจริงๆเขาเป็นยังไงกัน
มา
อ่า
อ๋อ
พอเห็นแล้วก็บอกโอ้โหชื่นอกชื่นใจ
พอพอ พอมาดูเสร็จปุ๊บ
เออ
เออ
ตอนแรกตื่นเต้นไง
เออเออ
เออ
พอมาดูเห็น
เออ
ทุกอย่าง
พูดคำหนึ่งหนูตกใจเลย
เออโอ้โห
ยังไงครับผม
ว่า
ชื่นใจเลยอ่ะ
ว้า
เฮ้ยเฮ้ยพูดงั้นเหรอไม่ได้พูดเขาบอก
เขาไม่ได้พูด
ว่าใหญ่จัง
สุดยอดอ่าแต่วันนี้มาเองถึงนี่เลยท่านผู้ชมครับนี่แหละครับปลากระพงหลงทาง
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะอัน
นั่นมัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
นั้นกระทงหลงทางครับ
กระทง
อ๋อได้กระทงหลงทางเฉยเหรอ
เออไม่ใช่
นี่ปลากระพงทอดน้ำปลา
นี่คือปลากระพงทอดน้ำปลาครับต้อง
อืม
อืม
รีบชิมนะครับเพราะว่าเขาเพิ่งทอดกันเมื่อกี้แล้วให้เรากินเลยและเดี๋ยวดูนะฮะตัวเนื้อปลาเนี่ยจะ
ครับ ฮะ
นี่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 โอ้โ
มีความหวานอยู่ในเนื้อ
เอาไป
ห
อย่าพูดเยอะไปตัวหนึ่ง
ปลาเลย
นี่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 
นี่เขามาให้สี่ตัวคนละตัวไม่ใช่เหรอ
นี่นี่
มาก็เดี๋ยวเราแยกๆกันไงจะได้
นี่นี่นี่
อ๋อ
นี่นี่
ไม่ต้อง
นิดหนึ่ง
ท่านผู้ชมครับ
อือหือ
ช่วงท้อง
อือหือ
อืม
เด็ด
น้ำปลาเขาดีจริงๆ
เด็ดมาก
น้ำปลา
น้ำปลาเขาดีไหม
อืม
น้ำปลา
ใช่ใช่ใช่
อืม
น้ำปลากับน้ำตาลนิด
เขาพูดถูก น้ำปลาเขาถึงได้สั่งมาจากเกาะกูด
ๆเกาะกูด
เกาะกูด
เกาะกูดไง
แล้วก็ใส่
จริง
กินกับยำมะม่วงอ่ะ
ๆอืม
อืม
ร้านก็ชื่อร้านอะไรนะเรือนแพอะไรนะ
รวยเรือนแพ
รวยเรือนแพ
อ๋อ
หนูไปกินบ่อย
อืม
เหรอจริงเปล่า
อืม
จริงๆถามเขาเลย
จ่ายตังค์ครับป่ะ
อืม
ไม่จ่าย
ยัง
นึกแล้วอืม รวยเรือนแพ ร้านเขามีเพลงประจำร้านด้วย
ครับผม
เหลื
เรือนแพ
อนแพ
เอาประธานโทษฮะ
สุขเจง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปร้องใกล้เจ้าของร้านไปฮะ
อร่อยมากๆท่านผู้ชมเวลาที่ไปนะลองไปทานเลยที่ฉะเชิงเทราต้องทานจริงๆร้านนี้เขามีหลายเมนูมากมายแหละมีปูปลามีเต็มไปหมดอะ
อืม ครับ อืม อืม
กุ้งเกิ้งมีหมดสดๆหมดแต่ว่าอันนี้ไม่สั่งไม่ได้อันนี้
ใช่ใช่ใช่
อืม
ต้องสั่ง
อันนี้ถ้าภาษาไทยเราจะเรียกว่าภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า
นี่
signature ของร้านแต่ถ้าของเราก็คือ
เออเออ
จะแปลว่าอะไรดีฮะ
ไม่กินถือว่าผิด
ถือว่าผิดครับใช่
อ่า
เดี๋ยวผมจะลองนี้ดูครับพอดีมี เอส เอ็ม เอส เข้ามาบอกว่า
โอ้โหมาเร็ว
ให้ลองเป็นแบบ เป็นแบบปลากระพงทอดแล้วน้ำปลาทานกับข้าวสวย
อืม จะบอกใช่ไหม
อื
น้ำ
ข้าวสวย
ม
ราดเนี่ย
หอมๆนะกับปลา
อืม
มัน
ทอด
น้ำราด
อืม
อร่อย
เมนูนี้ผมไปชิมมาแล้วหลายร้าน
อืม
เสน่ห์มันต่างที่น้ำราดเท่านั้น
ใช่
ถูกต้อง
สุดยอด
ใช่
อืม
ถูกต้อง
อืม
แล้ว
อร่อย
เด็ด
ท่านก็เห็นแล้ววิธีทำทำอย่างไรเขาก็สอนหมดทุกๆอย่างแล้วท่าน
นะอืม
ใช่ครับ
ผู้ชมไม่น่าเชื่อเลยจริงปลากระพง
กลิ่นน้ำปลามันหอมมาก
ปลากระพงที่เนี่ยเนี่ยดูดูจานนี้ของผมเลยดูจานนี้ของผมเลยปลากระพงนะครับมันออกลูกด้วย
ครับ อืม ทำไมครับ
เป็นยังไงครับ
ออกลูกมาเป็นเนี่ยเป็นดอกไม้
ก็ดอกไม้
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่เหรอ
เขาประดับ
ไม่ใช่
อ๋อประดับเฉยๆก่อนอื่นคุณกินปลากระพงเป็นป่ะ
เขานี่แต่
เป็นฮะ
ต้องกินตรงไหนอ่ะเออเออปลากระ
อืม ต้องกินตรงไหนครับ
ถาม
พงอร่อยที่สุดของปลากระพงต้องกินตรงไหน
ถามหนูนะ
ครับอืม
เออ
ท้อง
ไม่เลย
ไม่ใช่หาง
ผิดผิด
ผิด
อย่างนี้ยังเรียกว่าไม่รู้จักปลากระพงที่แท้จริงปลากระพงต้องกินตรงปากครับต้องกินเข้าไปใส่ปาก
หัวหัวหัว
ถึงขั้นหล่นถึงขั้นหล่นถึงขั้นหัวปลาหล่น
ใส่ปากเข้าไปท่านผู้ชมครับมันจะอร่อยมากถ้าไปกินตรงหัวอย่างนี้กินไม่ได้กินตรงหางไม่มีหางต้องกินตรงปากครับ
อืม
พอพอจะได้ไหมครับ
กินแล้วกินบางโพที่ไหนสะใจที่สุดไหมฮะ
เออ
ที่ไหนครับ
กินที่ไหนฮะรู้ไหมฮะ
กินที่ไหน
ที่ไหนครับ
กินที่ไหนครับ
กินที่บ้านฮะ
เลิก
เลิก กลับ
อ้าว
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
เฮ้ย
ครับพี่
เฮ้ย
เหลือแค่นี้ครับผม
เหลือแค่นี้
ครับพี่
เฮ้ยน้อง
เดี๋ยวพี่ต่อย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่ฝากพี่พี่ฝากรายการนิดหนึ่งน้อง พี่จะบอกอะไรให้นะ
ครับ
พี่ไม่ค่อยได้ไปหรอกถ่ายสงครามพี่เวลาน้อยพี่ไปก่อนละ
เอาละ ตามนั้นครับพักสักครู่ครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับทุกท่านครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและวันนี้สอนทำขนม
เย่
เวลาพูดถึงขนมขึ้นมาเนี่ยผมกล้าการันตีท่านผู้ชมเลยจริงๆนะไปมาแล้วทั่วโลกนะครับทั้งสี่คนเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้ไปมาแล้วทั่วโลกนะครับขนมไทยไม่มีเป็นรองใครเลย
ครับ ครับ
ใช่
ใช่
แน่นอน
มีรสชาติที่หลากหลายและมีความมากมายเต็มไปหมดเพราะเหตุผลเดียว
ใช่
ครับ
เรารับทุกวัฒนธรรมเลยครับ ของจีนเราก็เอามา
ครับ ครับ
ใช่
ของฝรั่งมังค่าเราก็เอามาของแขกเราก็เอามา
ครับ ครับ
ทองหยิบทองหยอดฝอยทองก็เอามาจากโปรตุเกส
โปรตุเกส
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเราเอามาหมดแต่เมื่อเอามาเสร็จเรียบร้อยแล้วความเป็นเมืองร้อนของเราเนี่ยฮะความมีกะทิของเราความมีน้ำตาลแบบของเรา
ครับ
เรากลับมาทำให้มันอร่อยขึ้นอร่อยขึ้นและแตกต่าง
ใช่หนูว่ามันมันมันแตกต่างและอร่อย
ครับ อืม
ในในความรู้สึกหนูเป็นเพราะว่าหนูเกิดที่นี่หรือเปล่าไม่รู้นะ
ครับ
เฮ้ย
แต่รู้สึกว่าหนู
เราไม่ได้เกิดที่นี่เราสองคนไม่ได้เกิด
อ๋อ
เกิด
ที่นี่
หนูหนูมาทานบ่อยๆตอนเด็กครับผม
ปารีส
เออเออเออใช่ใช่
เออ
หนู
โอ้ยเบื่อ
ว่า อาหารไทยอ่าขนมหวานไทย
เนี่ยเนี่ย
อร่อยกว่าขนมทั่วโลกครับ
ถามคำถามหนึ่งอันเนี้ยฝรั่งเขาเรียกอะไรเวลาไปเมืองนอกเนี่ยเวลาอธิบายนะไอ้นั่นใส่ไอ้นี่ไอ้นี่เขาไม่รู้นะน้ำตาลปี๊บคืออะไร
น้ำตาลปี๊บคืออะไรอะไร
โอ้ง่ายๆ
นะ
sugar box บอกเขาเลย
ไม่เขาจะชอบคิดว่าเป็นคาราเมลแบบของไทยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันก็คือนี่แหละ
เห็นไหม ไม่ใช่
sugar cane ก็คือทำ
ชุ
จากน้ำ
sugar box มันอยู่ในกล่องฮะมันอยู่ใน
อ่า
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ไม่ใช่เขาเรียก sugar cane
เอางี้ก็แล้วกัน
อ่า
วันนี้ร้านเครือทิพย์
ครับ
ร้านนี้ถ้าขนมไทยด้วยกันการันตีได้ว่าทั้งประเทศนี้ไม่ยอมแพ้ใคร
ครับ
ร้านนี้วันนี้จะมาสอนทำสิ่งซึ่งผมไปร้านเขาแล้วผมเห็นและผมกินครั้งแรกแล้วผมบอกว่า มันทำให้ผมย้อนอดีตกลับไป และระลึกถึงวัยเด็กอันน่ารักของผม
เมื่อไม่กี่ปีนี่เองฮะ
ตอนเด็กๆผมน่ารักมากเลย
เออเดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะเอาเขามาได้ไหม
ตอนเด็กๆเอาเลยเลย
ไม่เอาความน่ารักของคุณได้ไหมฮะไม่เอาฮะ
อ๋อไม่เอาแล้วโอเคเขาก็เลย บอกเขาว่าเอ้ยอร่อยจริงมาสอนทานได้ไหมเขาบอกได้วันนี้นะครับร้านเครือทิพย์ที่ลาดพร้าวซอยหนึ่งร้อยหนึ่งนะฮะแยกห้าสิบ
ครับ ครับ
เลยมาที่นี่ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณกสิดิตบุญยวัฒน์ครับ
สวัสดีครับ
ครับ คุณกสิดิตนี่เป็นรุ่นลูกแล้วนะฮะ
ครับ
รุ่นลูกนะครับวันนี้
รุ่นหลานด้วยครับ
รุ่นหลานด้วยนี่คุณพ่อคุณแม่นะฮะและ
ครับ
มาหมดเลย
ญาติพี่น้องมานั่งกันหมดเลยนะฮะนี่กะให้ลูกหลานเกิดนะฮะ
ครับ
ก็เลยมานั่งกันอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลย
ครับผม
ครับ
ตอนนี้เวลาที่เราจะทำตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยร้านเนี่ยบอกจริงๆอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนเอาชัดๆ
อ๋อถ้าเกิดสาขาแรกแรกเริ่มอยู่ลาดพร้าวซอยหนึ่งครับ
อ๋อ
แล้วก็อีกลาดพร้าวซอยร้อยหนึ่งแยกห้าสิบเนี่ยเป็นอีกสาขาหนึ่งครับ
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ เป็นอย่างนั้นเลย
ใช่ครับ
แล้ววันนี้จะมาสอนทำสิ่งนี้กัน
ใช่ครับ
ครับ
พร้อมไหม
พร้อมครับ
ไป
ดูพร้อมกันเลยครับ
โอเคนี่ครับนี่คือวัตถุดิบของข้าวเหนียวแดงนะครับ
เฮ้ยนิดเดียว
นิดเดียวฮะแค่นี้เอง
มีนิดเดียวเองครับ
อืมอืม
สำคัญที่วิธีทำครับ
ครับ
นี่เป็นข้าวเหนียวเก่านะครับสำคัญที่ข้าวเหนียวเก่าเลยนะครับเพราะว่าถ้าเป็นข้าวเหนียวใหม่เนี่ยมันจะเละ
ครับ เป็นข้าวเหนียวเคี่ยวงูเก่า
ใช่ครับ
ครับผม
แล้วก็นี่นะครับเอามาล้างก่อนนะครับเริ่มจากล้างก่อนนะครับ
ล้างทำความสะอาดจนกระทั่งน้ำมันใสแจ๋วอะท่านผู้ชม
ใช่ครับน้ำมันใส ใช่ครับ แช่ไว้อย่างน้อยสามชั่วโมงนะครับค่ะแต่ถ้ามีเวลาเนี่ยแช่ไว้หนึ่งคืนก็ได้
แช่ไว้หนึ่งคืนเลยก็ได้
ครับผม
นะครับแต่ใช้ข้าวเก่านะฮะข้าวเหนียวเก่าเคี่ยวงู
เน้นเลยแหละครับข้าวเก่าครับผม
ครับ
โอเคนะครับล้างจนน้ำมันต้องให้น้ำใสเลยนะครับเสร็จแล้วก็เป็นนึ่งนะครับวิธีนึ่งก็นึ่งง่ายๆนึ่งในหวดเหมือนนึ่งข้าวเหนียวกินกับลาบส้มตำอย่างเงี้ยครับได้เลย
ครับ นึ่งไว้เลยนึ่งไป
ครับ
ครับ
ในหวดเลยนะครับนึ่งนานเท่าไหร่ครับ
ประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับ
ครับผมนึ่งไปประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวมันก็ สุกของมันเองนะครับ
ใช่ครับ
ตั้งบนหวด
คราวนี้
ใช่ครับ
เอาไปนึ่งแล้วครับตั้งบนหวด
ครับครึ่งชั่วโมงเท่านั้นปั๊บ
ผมชอบที่สุดเลยตอนนี้เพราะว่าเวลาตอนที่มันออกมาแล้วกลิ่นมันหอม
ครับ
หอม
กลิ่นข้าวเหนียวหอมนี่มันชอบจริงไม่รู้เป็นไร
อืมนี่ไงครับ
แล้วเป็นข้าวเหนียวเก่าด้วย
นี่ฮะ โอ้
แล้วยิ่งร้อนๆนะอื
โอ้โหนี่ออกมาเสร็จเรียบร้อยท่านผู้ชมครึ่งชั่วโมงผ่านไปเป็น
อ มา
ใช่ครับเม็ดพอเป็นข้าวเหนียวเคี่ยวงูนะครับเม็ดมันจะยาวเรียวสวยครับแล้วมันก็จะ
อย่างนี้ อืม
มันจะนุ่มด้วยครับรสชาติดีด้วยครับ
นี่ผมมาของเชียงรายแง่เลย
ใช่ครับของเชียงรายครับอำเภอแม่จันครับ
เนี่ยเห็นไหม นี่เห็นไหม
น่า
ครับ
ปะโท
นี่ กะทิเนี่ยต้องใช้หัวกะทิล้วนๆเลยนะครับ
ครับ
โอเคนะครับแล้วก็น้ำตาลโตนดนะครับหรือน้ำตาลปี๊บเนี่ยแหละครับต้อง
หัว
ครับ
ใช้ของเมืองเพชรนะครับสำคัญเลยต้องเป็นน้ำตาลแท้ๆนะครับห้ามผสมนะครับ
ห้ามผสมน้ำตาลทราย
ใช่ครับ
น้ำตาลเดี๋ยวนี้เขามีผสมขาย
ครับ
ใช่
จริงครับต้องเอาของแท้สุด
จริง
ครับ
ของแท้เนี่ยมันจะหอมอันนี้แบะแซนะครับ
ๆนี่
แบะแซเนี่ยคือมันจะทำให้
นี่
ตัวขนมเนี่ยเหนียวนะครับแล้วก็น้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บเนี่ยมันจะรัดข้าวเหนียวได้ดีขึ้น
อืม ใช่ใส่
อ๋อ
ครับผม
แบะแซลงไปด้วย
ใช่ครับ
ครับ
พอผสมเข้าที่กันนะครับก็ไปกวนเข้าที่กันปุ๊บเสร็จแล้วก็
นี่นี่ มันจะเป็นอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็เร่งไฟนิดนึงนะครับเร่งไฟให้มันแรงครับ
คาราเมล
ให้มันเดือด
ให้มันเดือดปุดๆๆเป็นเหมือนคาราเมลอย่างเงี้ยครับไปตังเมนะครับพอ
อ่า อ่า
อืม
มันเดือดปุ๊บเสร็จปุ๊บหลีหลีไฟนิดนึงนะครับแล้วก็ข้าวเหนียวใส่
เอาข้าวเหนียวใส่เลย อืม
อ๋อข้าวเหนียวอืม
นะครับ นะครับแล้วก็เอาไปคลุกคลุกคลุกนะครับ
ครับ
อ่า
ขั้นตอนนี้หลีไฟลงไปนิดนึงก่อน
ใช่ครับผม
แล้วค่อยเปิดไฟขึ้นมาใหม่
ใช่ครับแล้วก็นี่เร่งไฟไฟมันไฟกลางนะครับ
อ่า
แล้วก็กวนสำคัญเลยกวนอย่าหยุดมือนะครับต้องกวนกวนจนถึงก้นกระทะนะครับกวนไปเรื่อยๆห้ามหยุดมือเด็ดขาดนะครับ
ครับ ครับ หยุดไม่ได้มันไหม้ติดกระทะทันที
ไม่งั้น ใช่ครับผม
กวนไปอย่างนั้นทั้งนานเท่าไหร่
ประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับ
เนี่ยมันถึงจะเปลี่ยนสีเป็นสีนี้
ใช่พอเริ่มเห็นเริ่มควันขึ้นเนี่ยเริ่มได้แหละเอาพอเริ่มเหนียวปุ๊บก็เอามาตักแล้วมาวางบน
อ่า ใส่แม่พิมพ์
แม่พิมพ์ถ้าวางบนใบตองได้ก็ดีเพราะว่าใบตองเนี่ยมันจะมันแล้วมันจะไม่ติดแม่พิมพ์นะครับแล้วรีบตัดซะตอนที่มันร้อนเลย
อ่า ใช่ อ่า ใช่
ว่าหัวถ้ารอให้มันเย็นตัดไม่ไหวแล้ว
หลังจากนั้นไม่ต้องไปนั่งตัดแล้ว
<laughs>
อ่า ก็ตัดไปเลยอย่างนี้เลย
เสร็จแล้วก็โรยถั่วทองลงไปนะครับ
นี่โรยถั่วทองไปข้างบน
อ่า ครับ
นะครับ
มาประดับ
ก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการทำข้าวเหนียวแดงครับ
โอ้โห
ไม่ยาก
ไม่ยาก
ดูว่าไม่ยาก
ไม่ยากแต่ไม่ค่อยมี
ไม่ยากเลยแต่ว่าจะอร่อยอ่ะจะอร่อยจะอร่อยต้องแบบนี้เป๊ะๆ
ครับ
จะอร่อยก็คือข้อที่หนึ่งทานโทษนะครับดูไปทางโน้นไปผู้ใหญ่เขาจะทำงาน ข้อที่หนึ่งเนี่ยนะครับข้าวเหนียวต้องเป็นข้าวเหนียว
ข้าว
เขี้ยวงูเก่า
เขี้ยวงูเก่าด้วยครับ
เก่า
ของ
อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายครับ
ครับ
ตาแดงกล้องช่วยครับหน้าผมหน่อยครับ
ตำบลแม่จันจังหวัดเชียงราย
จังหวัดเชียงราย นะครับข้าวเหนียวนี้จะ
พอแล้วพอแล้วไปอย่างอื่นบ้าง
อืม
จะดีมากอ่ะตอนนี้
อ่ะ
กะทิที่ใช้นะครับกะทิที่ใช้หัวกะทิ
ครับ
กะทิใช่ครับ
เท่านั้น
เท่านั้น
เท่านั้นครับ
อืม
ไม่มีหาง
หัว
ครับ
ไม่มีใส่ครีมเทียม
ล้วนๆ
ไม่ใส่น้ำตาล
ใช่ครับ
ไม่ใส่น้ำตาล
ใช่ครับ
นะครับ
ครับ นั่นไป
น้ำตาลที่ใช้
ครับ
น้ำตาลโตนดครับ
น้ำตาลโตนด
เมืองเพชร
เท่านั้น
แท้ๆเลยครับต้องใช่
แท้ๆห้ามผสมเด็ดขาดใส่เข้าไปวิธีการเวลาไปซื้อ
ครับ
เช็ดง่ายๆเลย
ง่ายนิดเดียวหยิบตรงไหนก็ได้แล้วอ๊บ
ครับละลายไหมปึ๊บอืม
ละลาย
ถ้าละลายในปากเนี่ย
ละลายในปากจบ
อืม
จบเป็นอันเสร็จสิ้นแต่ว่าไม่ใช่ใส่เข้าไปแล้วยังต้องเอาลิ้นคอย
เรียบร้อย
ไม่ใช่แล้ว
อันนั้นอาจจะใส่อย่างอื่นผสมลงไปครับ
ใช่ แล้วก็
แบะ
นี่ฮะ
บะแซ
แซครับ
แปะแสะเนี่ยที่เขาอยากรู้จักนักว่าเป็นไง
แบบแต่
เป็นอย่างนี้หนู
มันกินได้
ครับ
นี่ได้สินี่
ด้วยป่ะ
แบะแซ
อ่ะกินเข้าไปมันหวานหวาน
แบะแซนี้เด็กๆต้องรู้จักทำกายศาสตร์
หวานไหม หวานไหม
นะ
อืมโอเค
ครับ
ทั้งหมดมีแค่นี้และกระบวนการอย่างที่เห็นทุกอย่างและจะออกมาอร่อยมากที่สำคัญที่สุดคือเวลาที่ออกมาเนี่ย
ครับ
เก็บไว้กินได้นานเท่าไหร่
เป็นเดือนเลยครับ
เป็นเดือนเลย
ครับ
ต้องแช่ตู้เย็นเหรอ
นี่ขนมไทย
ไม่ไม่ไม่
ไม่ต้องแช่ครับไม่ต้อง
โบราณ
ไม่อย่าแช่ครับ
แช่เลย
สมัยก่อนลูกหลานไม่มีอะไรจะกินไง
ครับ
ก็ทำไอ้นี่ให้กิน
อืม
แล้วก็เก็บไว้ไม่มีขนมกินก็ไปหยิบไอ้นี่กินกัน
อ่า ครับมันจะอยู่ท้องและอร่อย
ใช่
อืม
ต้องแบบว่าทุกบ้านอ่ะมีสมัย
ใช่
แต่ทำไมทำไมอันนี้มันเล็กกว่าปกติ
ก่อน
หอม
ผมไม่เข้าใจ
ของคุณที่มันเล็กกว่าเพราะคุณกินไปแล้วครึ่งหนึ่งกินไปแล้วครึ่งหนึ่งไงเรา
หอมมากเลยนะ
ใช่นี่ยิ่งอย่างนี้ยิ่งหอมใหญ่เลยคุณ
อันนี้เหมือนกันไหม
มัน
เหมือนกัน
เหมือน
จะเป็น
คุณเนาะ
กันครับ
มันจะเป็นกลิ่นที่
แต่คุณคุณอ้อสังเกต
ยังไม่ไหม้เกือบจะไหม้
ใช่
ครับ
ถึงจะหอมที่สุด
คุณคุณอ้อสังเกตคุณจับนี่นิ่มไหม
ใช่ครับ
นิ่มครับ
และนี่เนี่ยแข็งไหม
นี่แข็งเออ
อ่าโดนอากาศปั๊บเป็นอย่างนี้เลย
อ่าฮะ
อันนี้เขากันอากาศไว้
แล้วงี้ควร
ครับ
มันก็จะยังนิ่มอยู่
ควรกินอันไหน
ควรกินอันไหนควรกินอันที่ชอบสิเอ๊ะทำไมถามอะไรแบบนี้
ก็แล้วแต่ อันนี้
ใช่
ใช่ไหมนี่
อ้าวอ้าวมีเรื่องอ้าวมี
บอกว่า
อืมอันเนี้ย
เรื่องอ้าวมีเรื่อง
ผมชอบอย่างนี้ผมชอบอย่างนี้อย่างนี้
อืม อืม
อืม
อร่อย
อย่างมากไปมั้ง
อืมหมดเลยอืมหยิบ
นี่เหรอ
อืม
เห็นไหม
อืมแล้วมันจะได้เคี้ยวกรุบ
มันจะกรุบกรุบ
มันกรุบ
กรุบ
เวลาที่มันแข็งแล้วอ่ะมันก็เคี้ยวกรุบกรับกรุบเหมาะกับเด็กที่ฟันยังไม่ขึ้นอย่างผมเนี่ย
อืม
อ๋อเม็ดข้าวเหนียวมันจะแข็งแข็งหน่อย
ต้องแข็งต้องแข็ง
ใช่ครับมันต้องกรอบครับ
อร่อย
มันต้องมันต้องกึกกักกึกกักกรุบกรับกรุบกรับอ่า
จะกรอบกรุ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 บอยู่ในปาก
เสน่ห์ของมันคือต้องกรุบกรับกรุบกรับ
อ่า
อ๋อ
อืม
ครับอ๋อมันจะดัง
อืม
กรึบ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 แล้วมันก็จะหวานหวานตัวน้ำตาลนะฮะคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันก็
ไอ้เกือบสุดท้ายนั้นฟันปลอมอ่ะ
น่าจะฟันปลอมหลุดอ่ะ เฮ้ยสนุก
นี่คือนี่คือความโรแมนติกนะแล้วบอกให้นะเดี๋ยวนี้ถ้าพูดถึงทำไปให้ใครก็กินนะแล้วเราก็บอกเขาบอกว่าเนี่ยวันนี้ทำ
อืม หอมหอม ทำเอง
เออข้าวเหนียวแดงมาให้กินโอ้โหเท่นะ
อืม ตั้งเออตั้งใจ
เท่นะเท่นะ
เอออย่างนี้ผมไปบอกเพื่อนนักศึกษาผมได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้
หนูวันนี้พี่ทำปาร์ตี้ข้าวเหนียวแดง เด็ดดวงเลย
เพื่อนนักศึกษาคุณคงคบคุณต่อ แต่มันอร่อยจริงๆมันเป็นความสุขที่ได้ทานวันนี้ต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งครับร้านเครือทิพย์
ครับ
ซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งแยกห้าสิบ
ครับ
ครับ
ขอบคุณคุณกสิดิตที่มาร่วมรายการกับเราขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมมาโดยตลอด ลองทำดูครับ สนุกสนานเฮฮาในครอบครัวไม่มีอะไรยุ่งยากนักหนา
ครับ
แล้วทำเสร็จเรียบร้อยก็เอาไปฝากคนโน้นฝากคนนี้
ครับ
ก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่ง
ครับ
เป็นความสุข
ได้อนุรักษ์อะไรขนมไทยที่บางทีหาหายากมากหายากมาก
ผมพูดจริงๆถ้าไม่ใช่เกลือทิพย์ถ้าไม่ใช่เกลือทิพย์ก็คงไม่มี
ยากแล้วแหละยากแล้ว
ไม่มีใครทำแล้ว
ไม่เจอย
ากจริง
ผม
ไม่เจอ
อยากรู้นิดเดียวอย่างเงี้ยเราเราขายเท่าไหร่พี่
อ๋ออันหนึ่งใช่ไหมอันหนึ่ง
อันหนึ่งแปดบาทครับ
แปดบาท
โอเค
แปดบาทก็โอ้โห
อะไรอะไรแปดโอเคแล้วเอาเข้าไปได้ไงเนี่ย
ฝากเพื่อนฝากเพื่อนนักศึกษา
อ๋อฝากเพื่อนนักศึกษาหนึ่งอันโอเคครับ ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาหารไม่ควรกินคู่กันโอ้โหไปที่ฮือฮามาก
ครับไข่ต้มกับเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนเช่นกาแฟนะครับร่างกายจะได้รับธาตุเหล็กน้อยลงหากต้องการกินร่วมกับไข่ควรกินร่วมกับไข่ดาว
จะไม่ให้สารในไข่ไปทำลายอะไรในกาแฟเราก็เลยทำลายไข่ซะก่อน
จ้านี่
เพราะฉะนั้น
เป็นไงล่ะกะหล่ำปลีพัดปลาตาเดียวครับ
โอ้
ง่ายไหม
หูหอมอ่ะมันหอมเค็มๆออกมา มัน
คือมันได้ทั้งน้ำมันหอม
แล้วมันมี
เจียวแล้วก็ตัวน้ำมันของตัวปลาด้วยที่เจียวเอง
แต่สุดท้ายปลาที่ทำมาแล้วก็เหนียวมากๆมันไม่ได้เหนียวเลยนะครับ
เหนียวเหนียว